สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแนะนำการใช้โปรแกรม NEXTTO ในส่วนของใบวางบิลค่ะ เริ่มจากไปที่ขีด 3 ขีดมุมซ้ายบน เลือกใบวางบิล กดเพิ่มเอกสารที่เครื่องหมายบวกตรงกลางหรือมุมขวาบน โปรแกรมจะรันเลขที่เอกสารให้ค่ะ โดยวันที่เราสามารถแก้ไขได้ VAT เราจะใช้เป็น VAT รวมในค่ะ Invoice อ้างอิงให้เรากดเครื่องหมายมือด้านขวา จากนั้นเลือกใบแจ้งหนี้ใบกำกับภาษีใบส่งของที่เราทำไว้ค่ะ จากนั้นโปรแกรมจะขึ้นข้อมูลจาก Invoice ให้เราค่ะ เมื่อตรวจสอบข้อมูลครบแล้ว ให้เรากดติ๊กถูกมุมขวาบนค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นในส่วนของใบวางบิลค่ะ